ณบัดนี้ได้เวลานั่งสมาธิภาวนาให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชรการนั่งขัดสมาธิเพชรให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาวางทับ มือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตาตั้งใจฟังธรรมรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ให้บริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธในใจพุทโธนั้นหมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากรับจึงได้ตัดสู้เป็นพระพุทธเจ้าที่ว่าพุทธโธนี่แหละเมื่อเรานึกอุบายพุทธโธให้จิตใจเราจดจ่ออยู่ในอุบายนั้นไม่ให้จิตใจคิดไปในที่ต่างๆเรียกว่ารวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ใจิตใจคนเหล่านั้นถ้าหากว่าไม่รวมไม่สงบยังไม่เข้าใจในการปฏิบัติธรรมะในทางพุทธศาสนาเพราะว่าตามธรรมดาจิตใจคนเหล่านี้มีสังขารมานกิเลสมาน คอยทำให้จิตใจนี่คิดฟุ้งซ่านไปในอดีตอนาคตภายนอกออกไปไม่มีที่สิ้นสุดพระพุทธเจา้าพระองค์ทรงตัดว่าตัณหาตัณหาในใจมนุษย์คนเรานั่นแหละมันพาให้จิตใจว่าวุ่นอยู่ตลอดเวลาจงตัดกระแสแห่งตัณหาเหล่าออกไปทั้งหมด รวมกําลังเข้ามาตั้งมั่นในจิตใจคำว่าจิตใจได้แก่ดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่เราฟังธรรมเดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงอยู่ก็คือนั่นแหละจิตใจอยู่ที่นั้นจิตใจนั้นไม่ต้องไปหาเป็นรูปร่างสีสันฐานอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีจิตนั้นเป็นธาตุมันอา่าน เป็นนามธรรมเป็นมโนธาตุมโนธาตุมโนธรรมไม่ต้องหาเป็นก้อนเป็นหน่วยไม่มีแต่ว่ามันมาอาศัยอยู่ในรูกประคันร่างกายของมนุษย์ก็เป็นเรื่องมนุษย์ไปจิตนั้นเปรียบอย่างหนึ่งก็เหมือนกับธาตุลมธาตุอากาศ ธาตุลมนั้นเวลามันพัดมาแรงๆเอาต้นไม้หักไปบ้านเรือนมนุษย์คนเราก็หักพังไปได้แต่ลมนั้นจะหาเป็นตัวไม่มีเมื่อมันรวมกำลังกันเข้าแล้วมีกำลังแรงจิตผู้โรู้โยภายในนี่ก็เหมือนกัน เวลามันคิดเป็นบุญก็เป็นบุญเป็นกุศลไปได้ตลอดทางถ้ามันคิดเป็นใจบาปขึ้นมาแล้วอะไรอะไรก็บาปไปทั้งนั้นฆ่าสัตว์ไม่บาปฆ่าคนก็ไม่บาปนี่คือว่าจิตมันเมื่อมันรุนแรงไปในทางบุญทางบาปไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนให้พวกเราทั้งหลายภาวนารวมจิตรวมใจเข้ามาภายในแล้วสิ่งใดที่เป็นบาปบาปทางกายก็ตามบาปทางวาจาก็ตามบาปทางจิตก็ตามไม่ให้คิดไปตามดับเสียละเสียปล่อยวางเสียแล้วก็รวมกําลังจิตใจให้มาตั้งมัน อยู่ในองค์พุทธโธพุทธโธพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์พุทธโธเมื่อเราลำลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยบารมีธรรมของพระพุทธเจ้าที่ท่านมาบำท่านบำเพ็ญมายอมบันดมบันดาลให้จิตใจเรานี่แหละ มีความเชื่อมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วจะพาให้ตัวเราทุกคนนี่แหละตั้งใจปฏิบัติธรรมะภาวนาให้เจริญงอกงามไม่ว่าจะทำอะไรทำบุญสุนทานก็ตั้งอกตั้งใจทำไหวพระสวดมนต์ก็ตั้งใจไหว้พระ บริกรรมภาวนาพุทโธก็ตั้งใจบริกรรมหรือบริกรรมบทใดข้อใดอันใดก็ตามเมื่อเรานึกเราจะเลิญสิ่งนั้นแล้วก็ให้จิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบายไม่ให้ใจมันรอน้ลลอนด้วยกิเลสราคะร้อนด้วยกิเลสโทสะโมหะไม่เอาละทิ้งไม่ต่อเติมไม่ส่งเสริม มันก็หยุดอยู่แค่นั้นดับอยู่แค่นั้นแต่ถ้าว่าจิตใจเราไม่ภาวนาไปเสริมสร้างความโกรธความโลภความหลงขึ้นมาแล้วไม่มีที่สุดที่สิน้นเรียกว่าเอาไฟเผาตัวเองหนึ่งแล้วก็เผาบุคคลผู้อื่นเผาโลกเผาบ้านเรือนคนอย่างนั้นแหละ จิตนี้เหมือนกันท่านจึงให้มีความสงบตั้งมั่นรวมใจลงไปทุกลมหายใจเข้าออกและทุกลมหายใจเข้าออกก็ให้เตือนจิตใจดวงนี้ว่าอันความตายมันไม่ใช่อยู่ไกลมันมีอยู่แค่ลมหายใจเข้าและออกนี่แหละถ้าลมหายใจเข้าไปนี้ออกมาไม่ได้เราก็ตาย เหรือหายใจออกไปแล้วเกิดติดขัดอะไรขึ้นมาสูตรลมหายใจเข้าไปไม่ได้ก็ตายเหมือนกันมรณะ,ะภัยคือความตาย <c oughs> นี่มีเป็นไปได้ทุกอย่างทุกประการแล้วคนเราก็มักจะไปเข้าใจว่าอายุวันคืนเดือนปีนั่นแหละ เป็นอายุของคนเหล่าแท้ที่จริงก็คือลมหายใจนั่นเองเมื่อลมหายใจยังมีอยู่ก็ยังมีชีวิตมีอายุอยู่ถ้าหมดลมหายใจที่ไหนแล้วก็ตายแน่แนไม่ต้องอวดดีอวดดีกับความตายไม่ได้เราต้องรีบทำดีประพฤติดีพูดดีคิดดี ภาวนาพุทโธในใจให้ดีละกิเลสความโกรธในใจให้หมดสิน้นละกิเลสความโลภในใจให้หมดสิน้นละกิเลสความหลงในใจให้หมดสิน้นเมื่อกิเลสในใจไม่หมดไม่สิน้นเราจะไม่ถอยความเพียนเราจะนั่งภาวนาเดินจมกลมภาวนายืนภาวนาจะไม่เห็นแก่หลับแก่นอน ตั้งใจอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเจตใจดวงนี้จึงจะมีความชื่นบานเบิกบานในการประพฤติธ,ธรรมปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมนั้นต้องอาศัยสติความระลึกได้ระลึกโยเสมอเสมอในใจให้มันต่อเนื่องกันไปไม่ให้ขาดระยะ ถ้ามันขาดระยะแล้วก็ไม่มีกำลังถ้ามันต่อเนื่องกันได้ไม่ว่าภาวนาบทใดข้อใดก็ย่อมยังจิตใจของตนให้สงบระงับได้บางคนก็กำหนดอะไรก็ไม่แน่นอนแล้วก็ทำไมจิตใจจึงไม่สงบก็คือมันไม่ต่อเนื่องและไม่เอาจริงเอาจังในจิตใจนั้น ถ้านึกอะไรอุบายใดก็ตามถ้ามันแน่วแน่มัน่นคงไม่หลงไหลไปตามมารกิเลสสังขารมารจิตสังขารกิเลสราคะโทซามโมหกะกับพวกมารทั้งนั้นมันคอยฆ่าคอยทำลายคุณงามความดีของคนเราที่ทำมาแลว้วก็มักจะมาฆ่ามาทำลาย แล้วมันก็มักจะห้ามปรามไม่ให้ทำความดีต่อไปอีกจะนั่งภาวานาฟังเทศฟังธรรมมันก็พาให้จิตใจวอกแวกว,วันไว้สันส้นสะเทือนรุ่มหลงมัวเมาอยู่ตลอดเวลานี่จะต้องตั้งใจของเราขึ้นมายกกายยกจิตยกกายยกจิตก็คือว่าตั้งจิตให้มั่นคง กายวาจาจิตให้มันเป็นสามะคีกันเราทำบุญวาจาก็ให้เป็นบุญใจจะคิดอะไรก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลให้มันดีไปทั้งหมดนะภายนอกภายในแล้วผลสุดท้ายจิตใจนั้นจะได้สงบระงับเย็นสบายลงไป ไฟลาคะก็ดับไปแล้วไฟม้อนรกไฟลาคะไฟโทสะก็ไฟม่อนลรกไฟโมหะก็ไฟม่อนลรกเมื่อมันลกไม่ใจบุคคลผู้ใดบุคคลผู้นั้นก็เดือดร้อนวุ่นวายพระพุทธเทจ้าท่านดับไฟม้อนนรกด้วยการปฏิบัติภาวนา พระอริยสงสาวกเจ้าทางหลายท่านดับไฟมา่านรกคือละกิเลสราคโทสะโมหะให้มันดับไปมันดับให้มันเย็นลงไปเมื่อดับได้ทำลายลงได้ก็ไม่ต่อเติมส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นมาใหม่สิ่งใดละวางได้แล้วก็อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีก พยายามตั้งจิตในปัจจุบันนี้เป็นต้นไปให้ใจใสสะอาดใจมนุษย์คนเหล่านี้เพิ่นว่าเป็นแก้วมณีโชตแก้วมณีโชตภายนอกสู้แก้วมณีโชตใจไม่ได้คือให้ใจของเราใสาย,ยิ่งกว่าแก้วโลกแก้วในทางธรรมคือใจผ่องใสสะอาด มั่นคงหนักแน่นอยู่ในธรรมะปฏิบัติไม่ว่าเมื่อใดเวลาใดรู้สึกตัวขึ้นมาก็ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนานึกน้อมอยู่ในใจสอนใจของตนอยู่ทุกเวลาคนอื่นผู้อื่นแนะนำสั่งสอนฟังเทศนนั้นเป็นการเป็นเวลาแต่ถ้าหากว่าจิตใจของตัวเอง มีสติมีสมาธิจิตตั้งมัน่นมีปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารจนเกิดญาณอันวิเศษละกิเลสในใจของตนให้เบาบางหมดสิ้นไปอันนี้ไม่มีเวลาเมื่อใดเวลาไหนก็ภาวนาได้ทุกลมหายใจเข้าออกจะนึกจะเจริญอะไรก็มีโอกาสมีเวลา เวลาเต็มเปี่ยมอยู่ทีเดียวชื่อว่าภาวานาอยู่ทุกขณะทุกเวลาเป็นผู้ไม่ประมาทผู้ประมาทคือว่าเล่นเลอ่อเผลอเลอ่อขาดสติสัมปชัญญะชื่อว่าผู้ประมาทคนประมาทนั้นมักจะผิดพลาดคิดผิดพูดผิดทำผิดพลาดพลั้งอยู่เสมอคือว่า มันประมาทในจิตนั่นแหละจิตนี้ขาดสติผู้ตักเตือนสตินั้นท่านว่าผู้ตักเตือนผู้บอกไม่ใช่ปล่อยให้จิตมันเป็นไปคิดไปเองปรุงไปเองต้องมีสติสตินั้นเปรียบเหมือนพี่เลี้ยงนางนมดูเด็กไม่ให้มีภัยอันตราย เรียว่าเตือนเตือนรักษาเมื่อขาดสติเมื่อใดเวลาใดจิตคนเรามันก็ลอยเลื่อนออกไปภายนอกคิดถึงบ้านทั้งทั่งที่บ้านมันไม่คิดถึงเราคิดถึงเรือนเรือนมันไม่คิดถึงเรา คิดถึงวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองอะไรที่สมมุติว่าเป็นสมบัติของตัวเองแต่สมบัติเหล่านั้นมันไม่ได้คิดถึงเราเราไปคิดถึงเขาต่างหากถึงมันต่างหากแล้วความผิดมันอยู่ที่ไหนผิดอยู่ที่เราเนี่องผิดที่เราไปหลงจิตเรามันหลงโลกไม่ใส่โลกมาหลงเราคิดดูให้ดีก็แล้วกัน อันนั้นต้องรวมจิตรวมใจให้สงบตั้งมั่นลงไปสติความระลึกได้สตินี้มีมากเท่าไหร่ก็ดีสติปัฏฐานพระพุทธองค์ท่านให้ระลึกอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรมก็คือกายวาจาจิตระลึกอยู่ที่นี่รวมมาอยู่ที่นี่ สติปัฏฐานสีมหาสติปัฏฐานเมื่อละลึกอยู่ที่นี่พิจารณาอยู่ที่นี่จิตใจมันก็มีกำลังมีกำลังที่จะทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาเมื่อจิตใจมีความปีติมีความยินดีมีความพอใจในการประพฤติด,ดีปฏิบัติชอบแล้ว อะไรอะไรทุกอย่างในตัวของบุคคลทั้งกายทั้งจิตมันทำได้ปฏิบัติได้หมดนั่นแหละแต่ว่าถ้าหาว่างจิตใจอันนี้ไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิขาดสติภายในเอาละ่ะบัดนี้ก็วุ่นวายไปหมดเพราะอะไรก็เพราะว่ากิเลสมารสังขารลมาน มันเอามาหลอกลวงให้คนเราลุ่มหลงลืมภาวนาไปลืมพุโทโธไปเมื่อลืมพุโทโธลืมภาวนามันก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างผลที่สุดก็หลงไหลจิตมันก็ไหลเลื่อนอยู่ไม่ได้ดิ้นลนวุ่นวายไปตามกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านทำลายตัณหาทั้งหลายท่านฆ่ากิเลสให้ตายคายกิเลสให้ออกไม่ต้องไปหาเครื่องมาผูกพันธนาการอีกต่อไปทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกบอกกรรมาฐานคือความตายให้ใจรู้ไว้ว่านี้แน่ความตายมันอยู่ที่ลมเข้าลมออกนี่ ลมเข้าไปเดี๋ยวนี้ถ้าติดขัดขึ้นมาก็ตายแหละลมออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายความตายมันอยู่ที่นี้อะไรมันตายธาตุดินน้ำไฟลมมันตายจิตใจนี่มันไม่ตายถ้ากิเลสราคะโทสะโมหะยังมีอยู่ ตายเมื่อใดออกจากล่างนี้เมือ่อใดก็ไปแสวงหาร่างใหม่พบใหม่ชาติใหม่ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดวนเวียนอยู่อย่างนี้เรียกว่าวัฏฏะสงสารอย่าให้มันมาผูกมัดลัดเลึงในใจอีกต่อไปรวมใจให้เข้ามาตั้งภายในให้ใจมีกำลังมีพละกำลัง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นภาละกำลังที่จะไม่ยอมให้กิเลสความโกรธโลภหลงมานอนเนื่องอยู่ในหัวใจได้เรียกว,ว่าภาวนาอยู่ทุกขณะทุกเวลาไม่ยอมให้อำนาจกิเลสความโกรธโลภหลงมาครอบงาจิตใจได้ ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปมาทางไหนก็ตามภาวานาอยู่ตลอดการมองเห็นความตายอยู่ทุกเวลาเมื่อมองไม่เห็นความตายอยู่ทุกเวลาเมื่อเกิดมีใครตายขึ้นมาจิตอันนี้ก็ดตื่นทะลอทะล่าเพราะมันไม่มองเห็นความตายภายใน ถ้ามองเห็นความตายภายในแล้วชีวิตของแต่และบุคคลมันตายมาโดยลำดับลำดับคือว่าตายที่มันปิดบังความตายที่ปิดบังคนเรามองไม่เห็นตายจากเด็กมาเป็นหนุ่มตายจากหนุ่มมาเป็นกลางคนตายจากกลางคนมาเป็นคนแก่คนชรา ตายหมดลมหายใจในมรณะภัยมันมีอยู่มันปิดบังไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นแล้วก็เข้าใจว่าโน้่นอีกกี่สิบปีข้างหน้าเราจึงจะตายมันตายอยู่ทุกเวลาตายวันตายคืนตายชั่วโมงนาทีวินาทีมันตายอยู่ตลอดเวลา มันแก่อยู่ตลอดเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าสติปัญญาของเราเองมันตามไม่ทันพิจารณาไม่ทันจึงรู้ไม่ได้เอาไม่ได้ความจริงตายมันก็ตายอยู่ทุกเวลาเจ็บมันก็เจ็บอยู่ทุกเวลาขึ้นเชื่อว่าโลกประขันมันไม่เจ็บไม่มี นั่งนานหน่อยก็เจ็บขึ้นมายืนขึ้นไปหน่อยนานหน่อยก็เจ็บเดินไปสักหน่อยก็เจ็บขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็ดื่มน้ำเดี๋ยวก็บริโภคอาหารเดี๋ยวก็สูบบุหรี่กินมาอมเมี่ยงมันเยี่ยวยาอยู่ตลอดเวลายาไปยามายาไม่ไหวแล้วก็ตายตายแล้วเอาอะไรไป มีลูกเอาลูกไปได้ไหมมีหลานเอาหลานไปได้ไหมมีเงินทรัพย์สินเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเอาไปได้ไหมไม่เห็นมีใครเอาไปได้ก็ทิ้งไว้ในโลกให้ผู้เขายังมีชีวิตอยู่เท่านั้นเจิดใจเรานี่สำคัญจงภาวนาดูให้ดี รวมใจให้มาตั้งมัน่นจริงๆฝึกฝนจิตใจดวงนี้แหละทุกขณะทุกเวลาเรียกว่าฝึกฝนอบลมฝนไว้ฝึกไว้อบลมไว้ให้มันเกิดความรู้ความฉลาดถ้มันทันการเวลาเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยมาไม่ต้องไปร้องไห้น้ำตาไหล มันจะตายก็เป็นเรื่องของธาตุดินน้ำไฟลมมันตายต่างหากไม่ใช่เราตายไม่ใช่จิตตายไม่ใช่ทานศีลภาวนาเราตายมันธาตุดินน้ำไฟลมเขาตายช่างมันเถิดมันเจ็บก็ไม่ต้องบน่นทุกข์ไม่ต้องบน่นอดทนเอาเมื่อมันทุกข์กายก็ไม่ต้องบน่นอดทนเอา มันทุกใจไม่ได้สมความมุ่งมา,ปานะ่ปราถนาก็ไม่ต้องบ่นอดทนเอาอการอดทนนั่นแหละมันจะได้ปัญญาได้วิชาความรู้ขึ้นมาจะได้ตัดตัดกระแสะอารมณ์นั้นขาดไปเมื่อตัดกระแสะอารมณ์ขาดไปก็จิตใจก็สบายเมื่อใจสบายกายก็มักจะสบายไปด้วย คนเราเป็นอย่างนั้นถ้าว่าใจไม่สบายาร่างกายก็พลอยไม่สบายไปด้วยมันเกี่ยวโยงกันจึงให้พากันภาวนาทำจิตทำใจรักษาจิตใจให้เย็นสบายทั้งยืนเดินนั่งนอนทุกยิริยาบททั้งกลางวันกลางคืน ระวังรักษาจิตใจไม่ให้ไปทุกข์ไปร้อนแทนคนโน้นแทนคนนี้เอาใจของตัวเองหันให้ได้ให้มันสงบลระง,งับเย็นสบายลงไปแล้วก็มันละกิเลสในใจของเราเองไม่ต้องไปละกิเลสคนอื่นกิเลสคนอื่นมันมีเต็มโลกจิตตามไปละได้ที่ไหน คนมันก็มีกิเลสเต็มตัวเต็มใจทุกคนสัตว์สริงเดรัจฉานมันก็มีกิเลสเต็มตัวอยู่ทุกตัวสัตว์ตัวคนสัตว์ที่ตกอยู่ในนรกอเวจีมันก็กิเลสเต็มอยู่ในหัวใจบาปกรรมมันเต็มอยู่อย่างนั้นแหละหน้าที่ของเราผู้ภาวน,นาจงเตือนตนด้วยตนเอง เมื่อตนเตือนตนด้วยตนเองได้ก็เตือนอยู่ตลอดเวลาภาวนาได้ทุกเวลา,วาเดินก็ภาวนาเดินก็ภาวนาอยู่ที่นี่ก็ภาวนาไปที่อื่นก็ภาวนาแล้วว่าเตือนตนด้วยตนเองสิ่งใดดีมีประโยชน์ก็รีบทำสิ่งใดชั่วช้าลามก,ก็ไม่ควรทำไม่ควรพูดไม่ควรคิด พุโทโธพุโทโธในใจดีกว่าทำจิตใจให้องค์อาจกล่าหาญบำเพ็ญภาวนาอยู่ในจิตในใจของตนให้ได้ตลอดเวลานั่นแหละสาวกของพระพุทธเจ้าท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบเหล่าทุกคนก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปดังแสดงมาก็ส้มควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศละชนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตราโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาธนาชิริสนิจังวุทธาปจายิโนยัตตาโรธรรม,มาวทันติอายุวันโนสุขังภาลัง